สวัสดีครับท่านผู้ชมคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันนะครับถึงหัวข้อนะครับปืนนะครับ ตอบโจทย์หรือตอบใจนะครับเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเกี่ยวกับเรื่องตอบโจทย์หรือตอบใจเกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้อง เช็คความปลอดภัยก่อนนะครับนิ้วอยู่ด้านนอกนะครับถอดแมกกาซีนออกนะครับแมกกาซีนไม่มีลูกนะครับทำการขึ้นคันค้างสไลด์นะครับตรวจดูรังเพลิงนะครับโอเคนะครับปืนเคลียร์ครับ สักสองสามครั้งก็ได้นะครับแล้วก็หันไปทางทิศทางที่ปลอดภัยเหนี่ยวไกได้เลยครับโอเคนะครับ แล้วก็ปืน กระบอกนึงนะครับก็คือปืนโค้นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับกระบอกนี้นะครับจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับตัวนี้ซีรีส์เจ็ดสิบนะครับที่พี่เอ็มนะครับได้ให้ผมมารีวิวผมก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับที่ให้ความกรุณากับผมนะครับเดี๋ยวเราตรวจเช็คความปลอดภัยนะครับนิ้วอยู่ด้านนอกนะครับกดแมกกาซีนออกแมกกาซีนไม่มีลูกนะครับ ง้างนกขึ้นนกไปก่อนนะครับแล้วก็ขึ้นสไลด์ครับ ตรวจดูรังเพลิงนะครับโอเคนะครับปืนเคลียร์นะครับ แล้วก็ลดสไลด์ลงประมาณนี้นะครับลดนกนะครับ โอเคนะครับปืนเคลียร์ครับ และหัวข้อที่ว่าตอบโจทย์หรือตอบใจนะครับท่านผู้ชมผมก็มองว่าไม่ได้มีข้อไหนที่ถูกหรือว่าข้อไหนที่ผิดนะครับเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมที่นำมาแชร์กันเท่านั้นเองนะครับอันดับแรกเลยนะครับผมก็จะมาพูดถึงหัวข้อที่ว่าตอบโจทย์ก่อนก็แล้วกันนะครับความคิดเห็นของผมเนี่ยการที่ว่าตปืนตอบโจทย์เนี่ยครับผมก็จะมองว่าเป็นปืนนะครับที่มีอายุนะครับการใช้งานที่ยาวนานนะครับสามารถเป็นปืนที่ตกทอดเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะมีอะไหล่นะครับแล้วก็มีประสิทธิภาพนะครับในการใช้นะครับผมก็จะมองว่าอันนั้นก็จะเป็นปืนตอบโจทย์นะครับถ้าปืนตอบโจทย์ในสองหัวข้อนี้นะครับแล้วก็ปืนสองกระบอกนี้นะครับผมก็จะมองไปถึงปืนกระบอกนี้ครับก็คือเป็นปืน โค้นะครับขนาดจุดสี่ห้า เอ ซี พี นะครับนี่ครับซีรีส์เจ็ดสิบนะครับปืนที่ reproduct ขึ้นมาใหม่นะครับออกตัวนี้ก็สวยงามครับเป็นปืนเหล็กครับเป็นปืนเหล็กนะครับก็เป็นปืนที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์นะครับเพราะว่าการใช้งานเนี่ยผมก็มองแล้วว่าน่าจะ เอ่ออายุการใช้งานเนี่ยก็ก็ต้องยาวนานแน่นอนนะครับสามารถตกทอดเป็นมรดกให้กับลูกหลานได้อย่างสบายๆเลยนะครับก็ปืนตัวนี้ผมก็จะมองว่าเป็นปืนตอบโจทย์นะครับในการใช้นะแต่ว่าทีเนี้ยพอเรามาพูดคุยกันถึงปืนตอบใจบ้างนะครับปืนตอบใจก็ ในความคิดผมก็จะเป็นตัวนี้ครับ ก็จะเป็นปืนก๊อกสิบเก้านะครับทำไมปืนก๊อกผมถึงไม่เอามาเป็นปืนตอบโจทย์ล่ะครับเพราะว่าอันดับแรกเลยผมก็มองว่า อาจจะด้วยเป็นส่วนประกอบของพลาสติกนะครับเป็นพลาสติกโพลิเมอร์นะแต่ว่าเขาก็มีมาตรฐานนั่นแหละครับเขาก็น่าจะเออไม่ใช่ว่าน่าสิเขาต้องใช้ได้อยู่แล้วครับก็ไม่ต่ำกว่าชั่วอายุคนแน่นอนนะในความคิดผมนะแต่ว่าตามความรู้สึก เอาตามความรู้สึกนะครับคือก็ ถ้าเรามองกันว่าเหล็กกับพลาสติกอะไรจะทนกว่ากันนะครับผมก็ต้องมองว่าเหล็กมันก็น่าจะทนกว่าอยู่แล้วนะครับเพราะตัวนี้มันก็เป็นลูกครึ่งนะด้านบนสไลด์ก็เป็นเหล็กนะครับส่วนด้านล่างก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมเลยมองว่าถ้าเป็นปืนตอบโจทย์เนี่ยน่าจะเป็นปืนโค้กระบอกนี้มากกว่านะครับแต่ถ้าเกิดเป็นปืนตอบใจเนี่ยก็น่าจะเป็นก๊อกกระบอกนี้นะครับเพราะว่าทำไมถึงเป็นปืนตอบใจนะครับจริงๆปืนโค้ก็เป็นปืนตอบใจได้นะครับแต่ว่าพอดีว่าผม ไม่ได้ชอบเอ่อปืน เหล็ก หรือปืนโค้เท่านั้นเองนะครับจริงๆแล้วปืนปืนที่เป็นปืนตอบใจเนี่ยก็เป็นปืนโค้ได้สำหรับคนที่เขาชอบเอ่อเป็นปืนโค้แบบนี้นะครับเพราะว่า คนเรานะครับจะมีความชอบไม่เหมือนกันเท่านั้นเองนะครับ ทำไมก๊อกถึงเป็นปืนตอบใจของผมเพราะว่าปืนก๊อกเนี่ย ผมชอบรูปทรงครับนี่ คือผมชอบมิติตัวปืนของปืนก๊อกครับแล้วก็รูปทรงมิติตัวปืนแล้วก็ อืมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแหละครับที่ทำให้ผมนั้นชอบปืนขนาดเก้ามมก๊อกนะครับมากกว่าปืนโค้จุดสี่ห้าเท่านั้นเองนะครับมันไม่ได้มีอะไรเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นบางคนเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นปืนตอบโจทย์แล้วก็ไม่ได้ตอบใจสำหรับเขานะครับก็จะเป็นตัวนี้เลยกระบอกเดียวนะครับตอบโจทย์และตอบใจนะครับแต่สำหรับผมเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบปืนรูปทรงนี้เท่านั้นเองจึงเป็นปืนตอบใจสำหรับผมนะครับ อ่าแล้วครับแล้วก็ ตอบโจทย์สำหรับผมด้วยเพราะว่าคือคือมันเป็นความชอบไงครับก็คือเป็นความชอบส่วนบุคคลของปืนกล็อกหนึ่ง อะไรบ้างก็ส่วนใหญ่แล้วรูปทรงสวยอย่างที่ผมบอกไปนะครับ ในหนังเอยในภาพยนตร์เอยส่วนใหญ่แล้วก็จะมีเจ้าพระเอกตัวนี้นะครับเป็นส่วนประกอบหลักนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออะไหล่นะครับผมก็มองว่าอะไหล่มันก็ค่อนข้างจะหาง่ายของแต่งมันก็มีมากมายนะครับมัน เอ่อตามท้องตลาดเนี่ยก็อย่างที่รู้กันทราบกันนะครับว่าปืนก๊อกก็ค่อนข้างจะขายดีอันดับต้นๆนะครับก็จะทำให้ เป็นปืนตอบใจสำหรับผมเพราะว่า ราคาก็ไม่ได้สูงมากนักนะครับเป็นราคาที่เรานะครับสามารถจับต้องไหวนะครับถ้าเปรียบเทียบกันกับปืนขนาดจุดสี่ห้ากระบอกนี้นะครับกับปืนกล็อกกระบอกนี้ แทบจะเอ่อซื้อโค้กระบอกนี้นะครับแทบจะซื้อก๊อกได้สองกระบอกเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับก็อย่างที่ผมบอกก็ไม่ได้มี หัวข้อไหนที่ถูกหรือผิดนะครับเป็นเพียงแค่ความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับเป็นเพียงความชอบส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับก็ ไม่ได้มีข้อใดที่ถูกหรือผิดนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นบางคนเขาก็ชอบโค้ก็คือทั้งตอบโจทย์และตอบใจได้เลยนะครับแต่สำหรับผมคือผมชอบปืน รูปทรงนี้ปืนกล็อกจึงเป็นปืนตอบใจนะครับส่วนปืนโค้ ผมจึงเลือกเป็นปืนปืนที่ตอบโจทย์สำหรับผมนะครับในวันนี้ก็คลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ